สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แปลกๆไปนะคะ ก็มาอยู่ที่บนรถไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีวันนี้เรากำลังจะไปทำงานกัน แต่ว่าก่อนไปทำงานค่ะขอแวะมาเติมน้ำมันก่อนนะคะ ไปเดี๋ยววันนี้จะพามาเติมน้ำมันกันนะ โซฮอลเก้าสิบห้าเต็มถังค่ะ โหราคาน้ำมันแบบแพงมากๆเลยนะคะ ก็คือแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะเพื่อนๆรู้ไหมว่าที่ราคาน้ำมันแพงจริงๆแล้วปัจจัยหลักมาจากอะไรนะคะ ก็คือจริงๆมันมีอยู่สองปัจจัยค่ะ ก็คือปัจจัยแรกเนี่ยเป็นปัจจัยเกี่ยวกับความวุ่นวายทางการเมืองของต่างประเทศนะคะ และอีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือความแตกต่างกันระหว่างอุปสงค์และอุปทานค่ะทำให้ปัจจัยของราคาน้ำมันเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วยก็คือราคาสูงขึ้นนั่นเอง แต่ว่ามันฟังดูยากมากเลยไอ้อุปสงค์อุปทานเนี่ยเดี๋ยววันนี้หมอมาเล่าให้ฟังค่ะเอาละค่ะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราเติมน้ำมันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายคนก็ยังคงสงสัยอยู่ว่าทำไมจู่ๆราคาน้ำมันก็ได้พุ่งสูงรุนแรงขนาดนี้นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือช่วงที่เรากำลังเกิดโควิดเนี่ยโควิดเป็นตัวกดราคาน้ำมันเอาไว้ค่ะ แต่ว่าราคาน้ำมันก็กลับมาเร็วกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าอุปทานปริมาณน้ำมันนะคะ ไล่ตามอุปสงค์ก็คือความต้องการใช้น้ำมันไม่ทันนั่นเองค่ะ ในขณะที่บริษัทน้ำมันชาติตะวันตกนะคะ ก็มีการขุดเจาะบ่อน้ำมันน้อยลงกว่าช่วงที่ก่อนเกิดโรคระบาดค่ะ เพื่อเป็นการควบคุมอุปทานหรือปริมาณน้ำมันนั่นเองค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเคยทำผิดพลาดกันมาแล้วที่สูบน้ำมันขึ้นมามากเกินไปนะคะ ในช่วงที่น้ำมันมีราคาสูงจนทำให้น้ำมันมีราคาทรุดลง เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเอกวาดอร์ลิเบีย คาซัคสถานนะคะ ก็มีปัญหาในเรื่องของภัยธรรมชาติ แล้วก็ความวุ่นวายทางการเมืองนะคะ ซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้แหละก็เป็นตัวการที่เข้ามาควบคุมปริมาณการผลิตน้ำมันอ่ะและทีนี้มาในฝั่งของอุปสงค์หรือความต้องการในการใช้น้ำมันกันบ้างค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ คนทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวให้ใช้ชีวิตเข้ากับโควิดได้มากขึ้นค่ะ อยากจะออกไปเที่ยว อยากจะไปทริป อยากจะไปทานอาหารนอกบ้านกัน โดยการที่หันมาใช้รถส่วนตัวกันมากขึ้นมากกว่าการใช้รถสาธารณะ ซึ่งสาเหตุนี้แหละก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น แต่ตอนนี้ปัจจัยที่โดดเด่นและสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการเมืองโลกค่ะ ความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะรุกรานยูเครนค่ะ อาจทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงทะลุกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล แต่จริงๆ รัสเซียเขาก็ผลิตน้ำมันได้ไม่เยอะมากนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งถ้าหยุดการผลิตไปก็ไม่ส่งผลต่อสหรัฐโดยตรง แต่การขนส่งผ่านยูเครนที่อาจจะหยุดชะงัก หรือท่อขนส่งน้ำมันทางตอนเหนือของยุโรปถูกทำลายจะส่งผลเสียต่อยุโรปและทำลายห่วงโซ่อุปทานพลังงานโลก นอกจากนี้ถ้าหากการส่งออกของก๊าซธรรมชาติของรัสเซียไปยังยุโรปหยุดชะงัก ก็จะส่งผลให้อุปสงค์และราคาพุ่งสูงขึ้นทั่วโลกเช่นกันค่ะ ทีนี้มาถึง โอเปก หรือองค์กรร่วมประเทศผู้ผลิตน้ำมันเพื่อการส่งออก เขาทำอะไรกันอยู่ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็ได้มีการเรียกร้องให้โอเปกเนี่ยผลิตน้ำมันเพิ่มค่ะ แต่ว่าประเทศสมาชิกเขาก็ประสบปัญหากับการที่ไม่สามารถผลิตน้ำมันเพิ่มได้อย่างรวดเร็ว เขาก็ได้มีการตกลงกันว่าจะทำตามแผนเดิม แล้วก็ผลิตน้ำมันเพิ่มในเดือนหน้าอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาร์เรลต่อวัน สุดท้ายค่ะ ถ้าการผลิตน้ำมันของรัสเซียลดลงนะคะ สหรัฐก็มีแนวโน้มที่จะไปกดดันซาอุดิอาระเบียให้เพิ่มการผลิตน้ำมันแยกต่างหาก ซึ่งนักวิเคราะห์ค่ะเขาก็คิดว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีปริมาณน้ำมันสำรองอยู่หลายล้านบาร์เรลที่จะนำออกมาช่วยได้ในยามวิกฤตแบบนี้ค่ะ เฮ้ยแล้วก็หวังว่าอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ราคาน้ำมันจะค่อยๆ ถูกลงให้เราได้ชื่นใจกันสักหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะขึ้นจะลงมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากๆเลยค่ะ อ้าวเมาส์กันเรื่องราคาน้ำมันจนเพลินไปเลยค่ะ สายแล้วเดี๋ยวโมต้องรีบไปทำงานก่อนนะคะ อ๋อที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ ที่สำคัญมี TikTok อย่าลืมไป follow กันด้วย แล้วก็อย่าลืม ไลน์ โอ เอ ของ AEC Connect นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการค้าการลงทุนเพียงแค่ ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ปรึกษาเราได้ง่าย ๆ แล้วล่ะค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สายมากแล้ว สวัสดีค่ะ